กลับเข้าสู่ช่วงนี้ของรายการนะคะ สัปดาห์นี้ค่ะ เราอยู่กับทีม Yamaha ไทยแลนด์ Racing ค่ะ แล้วบรรยากาศรอบข้างเรานี่นะคะ เราเกาะกันอยู่ที่ขอบ track ค่ะ ขอบ track ของสนามพีระเซอร์กิต แล้ววันนี้ทีม Yamaha ไทยแลนด์ Racing ก็มาซ้อมกันอยู่ที่นี่ ปีที่ผ่านมานะคะคุณผู้ชมค่ะ ปี สองพันสิบสอง เราได้เปิดหน้าประวัติศาสตร์ กันไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ กับทีม Yamaha ไทยแลนด์ Racing แม่ไปคว้าแชมป์เอาที่การแข่งขัน เอ็ม เอฟ เจ All Japan Road Race Championship สองพันสิบสอง แม่แชมป์นี้บอกได้เลยว่า สี่สิบหก ปียังไม่มีประเทศไหนเคยได้ทำมา ประเทศไทยนี่แหละค่ะคุณผู้ชมค่ะ ไปกระชากธงกันมาถึงบอกได้เลยว่าโพเดียมแทบพัง เราอยู่ข้างๆเราเนี่ยแหละค่ะ คนที่อยู่เบื้องหลังที่ทำให้เด็กไทยไปคว้าชัยมาให้กับเราได้นี่แหละค่ะสวัสดีค่ะพี่แดงค่ะ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับท่านผู้ชมครับ
คนนี้แหละค่ะคุณผู้ชมค่ะ ไม่มีคนนี้บอกได้เลยว่ายามาฮ่าไทยแลนด์เรซซิ่งไม่สามารถคว้าแชมป์ได้อย่างแน่นอน เป็นทั้งพ่อเป็นทั้งพี่และเป็นทั้งเพื่อนนักแข่ง หนูพูดถูกไหมคะพี่แดงคะ
เป็นทุกอย่างครับ
เป็นคนแบกนักขี่ถ้านักขี่เจ็บก็แบกเข้าข้างสนามด้วยนะคะ
ครับ
พี่แดงขาปีที่ผ่านมาเนี่ยการประสบผลสำเร็จในการแข่งขัน All Japan สองพันสิบสอง เนี่ย สิ่งที่ทาง Yamaha Thailand Racing ได้กลับมานี้ได้อะไรบ้าง
เราได้ความภาคภูมิใจของคนไทยนะที่เราเราพยายามทำให้ชาวต่างชาติได้เห็นว่านักแข่งไทยนะครับสู้ใครก็ได้ในโลกนะครับ ประเทศญี่ปุ่นเป็นประเทศที่เราเรามองเขาเป็นไอดอลของเรา แล้วเขาเขาก็มองเราเป็นแค่ เป็น ผู้ follower ก็คือ ยังไงก็สู้เขาไม่ได้แต่เราทำได้แล้วเราเอาคนไทยระดับไปสู้เขาถึงในประเทศและเราก็ได้แชมป์กลับมานะครับซึ่งเป็นเราได้ความภาคภูมิใจอย่างหนึ่งคือ เราไปในสนามณวันนี้ ในปีนี้ เราเดินอย่างสง่าผ่าเผยนะครับธงชาติไทยโบกสะบัดบนแท็กธงชาติไทย อยู่บน เสื้อของนักแข่งทีมช่างทุกคนยอมรับหมดแล้วครับ นะครับนั่นคือสิ่งที่เราต้องการให้ชาวต่างชาติยอมรับคนไทย
พี่แดงครับปี สองพันสิบสอง เนี่ย All Japan ที่เราไปกระชากธงเข้ามาจากโพเดียมเนี่ยพี่ หนูมองว่าก่อนหน้านั้นก่อนปี สองพันสิบสอง เขาก็คงไม่รู้จักมั้ง แล้วก็ไม่นึกว่าทีมชาติไทยจะไปดึงของเข้ามาได้
ครับก็
ปีนี้มีการเปลี่ยนแปลงไหมพี่
ก็ปีนี้ความรู้สึกตรงนั้นมันเปลี่ยนไปแล้วนะครับสมัยก่อนอย่างที่ผมเคยเล่าให้ฟังว่า เอ่อเราเข้าไปในสนามอ๋อคนไทยเหรอ สู้เขาไม่ได้หรอก เขามองแบบเราแบบเหยียดมองเราแบบโอ้ยอยู่ห่างๆแถว เราก็ใช้ความพยายามตรงนั้นแหละความดูถูกตรงนั้นแหละครับเข้ามาทำแรงจูงใจของทีมของนักแข่งให้ประเทศชาติว่าเฮ้ยเราสู้ได้จนปีที่แล้วเราก็ทำได้นะครับจนปีนี้ เราเดินอย่างสง่าเราคือ เขายอมรับทีมไทยแล้วเป็นทีมแข็งแกร่งอันดับหนึ่ง ที่เขากลัวกันละณวันนี้
พี่แดงใช้คำว่ากลัวเลย ถ้าพี่แดงใช้คำว่ากลัวเนี่ยก็แปลว่าการแข่งขัน All Japan ในปี สองพันสิบสาม นั้นไม่ธรรมดาเหมือนกัน
ก็ ทั้งปีนี้เราลงไว้เนี่ย เราขยับเดชาไกรศาสตร์ขึ้นมาแข่งใน จี พี ทู นะครับซึ่งเดชาไกรศาสตร์ก็ต้องไปขี่รถใหม่ที่มี Modify ใหม่ทั้งหมด เจอนักแข่งหน้าใหม่ทั้งหมด นะครับรถใหม่คนใหม่อะไรใหม่ก็ ต้องศึกษากันเยอะ นะครับแต่ถามว่า เราสู้ได้ไหม เด็กเราสู้ได้ นะครับส่วนในระดับหกร้อยผมนี้เฉลิมพลต้องรักษาแชมป์ให้ประเทศ นะครับซึ่งปีที่แล้วเดชาไปคว้าแชมป์เข้ามาส่วนปีนี้เป็นหน้าที่เฉลิมพลต้องรักษาแชมป์ของให้อยู่ในประเทศไทยให้ได้ก็งานหนักทั้งสองทั้งสองคนแหละครับแต่ ก็ต้องสู้ ให้เราได้เอาธงชาติไทย นะครับบนโพเดียมแล้วเอาถ้วยเขากลับมาประเทศปีนี้เราวางไว้เลยสองรุ่น
สองรุ่น พี่แดงคะ การแข่งเมื่อปีก่อนเนี่ยก็คือรุ่นของ เอส ที หกร้อย อ่าที่เราได้แชมป์มาแล้วนั่นคือเดชาไกรศาสตร์แล้ววันนี้ น้องน้องตั้นเราก็ได้เลื่อนขั้น
ครับ
เข้าไปสู่การแข่งที่แกรนขึ้นมาละ
ครับ
กติกาการแข่งในรุ่นที่น้องตั้นแข่งอยู่ในครั้งนี้เนี่ยมันแตกต่างจาก เอส ที หกร้อย เมื่อปีที่ผ่านมาอย่างไรไหมคะ
แตกต่างกับตัวรถครับในรุ่น เอส ซี หกร้อยก็เป็นรถสต็อกนะครับซึ่งก็ ใช้สต็อกแข่งกัน modify ไม่ได้ นะครับส่วนรุ่น S จี พี ทู นะครับเป็นหกร้อยเหมือนกัน แต่ทำได้เกือบหมดทุกอย่างยกเว้นเครื่องทำได้นิดหน่อยนะครับเครื่องเปลี่ยนแคมเปลี่ยนปลั๊กเก็นเปลี่ยนอะไรก็คล้ายๆกติกาของโมโตทูครับ
อืม
คล้ายกันเหมือนกันเละเลย
แล้วก็ต่างแบรนด์เข้าได้ด้วย
ใช่เพียงแต่ต่างแบรนด์แบรนด์ใครแบรนด์มันค่ายใครค่ายมัน
พูดได้ไงว่าทุกค่ายมาหมด โอ้ พูดได้ไงว่าแกรนขึ้นเทียบเท่ากับมอเตอร์ทู
ครับ ครับ
ทีมในการแข่งครั้งนี้เนี่ยมีความพร้อมอย่างไรบ้างคะพี่
เราก็ศึกษามาเยอะนะครับเราการบ้านข้อบกพร่องจากปีที่แล้วว่าจะเป็นตัวนักแข่งเองหรือในสนามหรือตัวรถ เราก็นำมา study ในในในเลเวลหกร้อยซีซีนะครับ ซึ่งซึ่งเราจะต้องมาทำการบ้านใหม่กับรถตัวใหม่ใน จี พี ทู เหมือนกันซึ่งก็ ก็คาด มันก็ใช้ base เดียวกันแต่มันมีมี detail อีกเยอะมากนะครับไม่ว่าจะเป็นตัวยางที่เป็น slick นะครับตัวล้อแม็กตัวโช้คอัพที่จะสามารถตกแต่งได้ โอ้โห เยอะครับ ข้างในอีกเยอะเลย
รายละเอียด
detail
รายละเอียดเยอะจริงๆ แต่ที่แน่ๆก็คือเป็นรุ่นหนึ่งละ ที่มีการขยับขึ้น
ครับ
จากผลการแข่ง เอ็ม เอฟ เจ All Japan สองพันสิบสอง ที่ผ่านมา นั่นคือเดชาไกรศาสตร์ขยับไปที่ การแข่งที่ประเภทที่แกลนขึ้น
ครับ
ในขณะเดียวกันเนี่ยน้องเบียร์
ครับ
ก็คือน้องเฉลิมพลผลไม้นี่ยังอยู่ที่เดิมไหมคะ ยังแข่งอยู่ที่ประเทศเดิม
ยังอยู่ที่หกร้อย ครับ เอส ที หกร้อย ก็อย่างที่บอกครับ เขาจะต้องรักษาแชมป์ให้กับประเทศไทยให้ได้
ถือว่าเป็นภาระหนักของเขาไหมพี่
ก็ถือว่าภาระหนักพอสมควร แต่สนามที่แล้วเขาก็ทำผลงานมาดี
เนาะ
ได้ที่หนึ่งในโมเตกิ ซึ่งสนามโมเตกิเนี่ยเป็นสนามที่ยากนะครับ เป็นสนามที่เขาใช้แข่งในระดับ โมโต จี พี กัน นะฮะ แต่ปีนี้ เขาได้เขาก็ยังคงรักษาแชมป์ในสนามโมเตกิ เขาได้แชมป์มาสองปีซ้อนละ
แล้วต้องขอถามกลับแล้วล่ะค่ะว่าก่อนที่จะมีการซ้อมหรือว่ามีการศึกษาสนามต่างๆเนี่ยยังคงเป็น YouTube เหมือนเดิมไหมคะพี่
ก็เขาเขาคง เขาคงจำได้หมดแล้วล่ะครับ เพราะเป็นปีที่สองแล้ว นะฮะ แต่เขาก็ไป remind สมองเขาก็คงดูที่ YouTube เหมือนเดิม ดูใช้ชิน
อย่างนี้ต้องถาม policy ละก็คือนโยบาย ของทีม Yamaha Thailand Racing ปี สองพันสิบสาม นั้นเป้าหมายมุ่งไปที่ไหนบ้างคะ
ของทีม Yamaha Thailand Racing Team เราเนี่ย เราวางไว้สองแชมป์ นะครับ ไม่ว่าจะเป็น เจ พี พี ทู หรือ เอส พี หกร้อย ที่เรารักษาแชมป์ นั่นคือสิ่งที่เราต้องเอาให้ได้ ให้ประเทศชาติ
พี่แดงเหมือนจะรับปากเป็นไกลๆแล้วนะคะว่าจะต้องเอาให้ได้สองรุ่นในปี สองพันสิบสาม นี้ พี่แดงคะ มีอะไรให้กับน้องเป็นเป้าหมายไหมคะว่าต้องทำให้ได้นะอ่าถ้าทำได้ได้อะไรบ้างอันนี้ขอถามส่วนตัว
เป้าหมายของพวกเขาเขารู้ดีอยู่แล้ว เพราะว่าทั้งถ้าทั้งคู่ ได้ได้สิทธิ์นะครับ มีคะแนนสะสมหนึ่งในสาม ของ การแข่งในรุ่น เจ จี พี ทู ไม่ว่าเป็นเดชาเฉลิมพลก็ก็อีกคลาสหนึ่ง แต่ถ้า เจ จี พี ทู เราได้คะแนนหนึ่งในสาม เราสามารถได้ wild card ไปลงแข่งในโมโตทูในละในสนามโมเตกิในเดือนตุลา
ก็เท่ากับว่าการแข่งขันที่กำลังเกิดขึ้นกับทางเดชาไกรศาสตร์นั้น ประเภททีมการแข่งขันแบบนี้ เพื่อที่จะก้าวสู่ MotoGP ในอนาคตด้วยหรือเปล่าคะพี่ แน่ ยอมบอกความลับเราเรียบร้อยแล้วนะคะพี่แดงพี่แดงคะคราวนี้ขอหัวใจสำคัญนิดหนึ่งมาว่า พี่แดงดูแลทีมอย่างไรบ้าง ให้อะไรกับทีมบ้าง
เราอยู่ก็ได้แบบ Family แต่เราทำงานได้ด้วย Professional นะครับ ทุกคนจะมีหน้าที่ที่ทุกคนรู้ตัวเอง นักแข่งก็มีหน้าที่รู้ตัวเอง ทำอะไร อยู่ในสนามต้องทำอะไรนะครับ แต่เรารักกันด้วยเป็นครอบครัว ทำงานด้วยความเป็น Professional ในระดับมืออาชีพเท่านั้น เราทำกันอย่างนั้นจริงๆ
ทุกอย่างก็ออกมาจากใจของพี่แดงเป็นที่เรียบร้อยแล้วกับรายการของเรา เพราะฉะนั้นความลับของ Yamaha Thailand Racing อยู่ในมือเราเรียบร้อยแล้วค่ะ แล้วเราก็จะติดตามผลงาน แล้วก็จะมีผลงานเสนอให้กับคุณผู้ชมได้ดูไปเรื่อยๆ อย่างแน่นอนพี่แดงค่ะสัปดาห์นี้ขอบคุณพี่แดงมากๆเลย
ครับขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
ที่อุตส่าห์มาเปิดใจ ให้ทีม Yamaha Thailand Racing แล้วก็หัวใจสำคัญของ Yamaha Thailand Racing อยากให้คนไทยทุกคนนะคะหันกลับมาเชียร์เรา เพราะนี่คือคนไทยจริงๆ ที่กำลังจะไปนำชัยแล้วสองตำแหน่งด้วย ที่จะกลับเข้าสู่ปี สองพันสิบสาม นี้ เราเชื่อว่าทำได้ใช่ไหมคะ
ต้องทำได้เพื่อประเทศชาติครับ
ค่ะ และนี่ก็ออกมาจากใจของพี่แดงจริงๆนะคะสำหรับสัปดาห์นี้คงต้องจบกันแค่นี้นะคะ เพราะว่าเวลาเราไม่พอค่ะ พักชมสิ่งที่น่าสนใจสักครู่ แล้วกลับมาพบกับช่วงต่อไปของรายการค่ะ